พระธาตุสัจจะอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ลานบุญสัจธรรม วัดลาดปู่ทรงธรรม พระธาตุสัจจะสูง สามสิบสาม เมตร พระโพธิสัตว์กวนอิมสูง เก้า เมตร เห็นหลักกิโลเมตรนี้แล้วเชื่อได้ว่าหลายท่านค่ะได้มีโอกาสมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุสัจจะแห่งนี้ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ที่พระธาตุสัจจะวัดลาดปู่ทรงธรรม อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยนะคะ มาวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆนะคะ เนื่องจากว่ามีงานประเพณีนมัสการพระธาตุสัจจะ และสัปดาห์มาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งชาวอำเภอท่าลี่จัดขึ้นมาทุกปีค่ะ โดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับในตอนเช้ายังไม่มีพิธีเปิดงานนะคะ พิธีเปิดงานจะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ โดยท่านพ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน แล้วก็จะเป็นประธานในพิธีห่มผ้าพระธาตุด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงบ่ายก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอท่าลี่ พุทธศาสนิกชนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว มาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ภาคเช้านี้เราจะขึ้นไปด้านบนกันค่ะไปชมบรรยากาศการเตรียมงานนะคะ ไปชมความสวยงามและที่สำคัญค่ะ ไปชมทัศนียภาพ รอบๆวัดปู่ทรงธรรมนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวตามแอดมินขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ พระธาตุสัจจะนั้นนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่วัดลาดปู่ทรงธรรม อยู่ที่บ้านท่าลี่ ตำบลท่าลี่ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยค่ะ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และปฐวีธาตุนครพนม หรือดินจากพระธาตุพนมค่ะ ตั้งขึ้นเพื่อต่อชะตาพระธาตุพนมที่ได้พังทลายลง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม โดยวิธีการเสี่ยงสัจจะอธิษฐาน คือเสี่ยงให้ความจริงเกิดขึ้นตามกติกา บนพื้นฐานแห่งสมมุติสัจจะ โดยพระธาตุสัจจะนั้นสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สร้างเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ความสูง สามสิบสาม เมตรค่ะ มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนม ฐานแปดเหลี่ยมกว้าง สิบเจ็ด เมตร บนยอดสุดของพระธาตุประดับไปด้วยฉัตรเจ็ดชั้น ถัดลงมาอีกเล็กน้อย ที่เป็นปูนเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวน สิบ องค์ ซึ่งหลวงปู่ท่อนยานทโร ได้นำมามอบให้ขณะกำลังก่อสร้างองค์พระธาตุ หลังจากสร้างองค์พระธาตุเสร็จ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ได้สร้างกลีบบัวบานรอบองค์พระธาตุ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้ก่อสร้างกำแพงแก้วสี่ด้าน พร้อมด้วยซุ้มประตูทั้งสี่ด้าน ตามมุมกำแพง แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม พุทธศาสนิกชนได้มีการจัดงานสมโภชนมัสการพระธาตุสัจจะครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้มอบพระบรมสารีริกธาตุจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ ประดิษฐานไว้ณชั้นสองขององค์พระธาตุ ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ สำหรับเหตุผลของการตั้งชื่อพระธาตุสัจจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง อธิษฐานปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งสมมุติเป็นพระธาตุพนม ให้มีชีวิตสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปได้ตามกติกา สอง สร้างพระพุทธรูปจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ ซึ่งสมมุติเป็นพระธาตุสัจจะให้สำเร็จตามกติกา และ สาม เสี่ยงสัจจะอธิษฐานว่าขอให้มีนายช่างมาอาสาทำและผู้มีจิตศรัทธานำปัจจัยมาเป็นทุนในการวางศิลาฤกษ์พร้อมทั้งการอุปถัมภ์สนับสนุนในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ พระธาตุเจดีย์นี้ปรากฏความจริงที่ได้ตั้งสัจจะไว้ทุกประการ จึงได้มงคลนามพระธาตุแห่งนี้ว่าพระธาตุสัจจะนั่นเองค่ะ พระธาตุสัจจะนั้นถือเป็นพระธาตุสำคัญที่พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเลยและพื้นที่ใกล้เคียงเคารพบูชานะคะ โดยทางวัดค่ะได้กำหนดเอาวันเพ็ญเดือนสามหรือว่าวันมาฆบูชาของทุกปีค่ะ จัดงานบุญประเพณีเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวลาวได้กราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุสัจจะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเองนะคะ และวันนี้นะคะเป็นวันแรกของงานบุญประเพณีนมัสการพระธาตุสัจจะและสัปดาห์มาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พื้นที่รอบๆวัดนะคะ ตอนนี้ก็มีการเตรียมงานค่ะ สวยงามทีเดียวพุทธศาสนิกชนส่วนหนึ่งได้เดินทางขึ้นมากราบสักการะพระธาตุสัจจะนะคะ ตามบริเวณวัดค่ะ คุณผู้ชมก็จะมีการประดับไปด้วยตุงหรือว่าทุงนะคะ ประดับเอาไว้สวยงามมากๆนะคะ เพื่อที่จะต้อนรับพุทธศาสนิกชนทั้งจากฝั่งประเทศไทยและฝั่งสปป.ลาวค่ะ ที่จะเดินทางมานมัสการพระธาตุสัจจะนะคะ ในช่วงสัปดาห์มาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในพระธาตุสัจจะไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ เข้ามาที่บริเวณด้านในพระธาตุสัจจะนะคะ ก็จะมีพี่น้องประชาชนค่ะ ทยอยมากราบสักการะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวท่าลี่ นั่นก็คือพระพุทธสัจจะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านในนะคะ ส่วนด้านหลังองค์ท่านก็จะเป็นพระพุทธชินราชจำลองค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นองค์พระแก้วมรกตจำลองทรงเครื่องฤดูฝน ฝั่งซ้ายจะเป็นองค์พระแก้วมรกตจำลองทรงเครื่องฤดูร้อน และด้านหลังนะคะจะเป็นองค์พระแก้วมรกตจำลองทรงเครื่องฤดูหนาวค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นภาพเขียนเกี่ยวกับพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะก็จะเป็นบันไดเวียนค่ะขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองขององค์พระธาตุสัจจะนะคะแต่ว่าประตูปิดค่ะพุทธศาสนิกชนไม่สามารถที่จะขึ้นไปด้านบนได้นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามากราบสักการะขอพรก็จะอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะสวยงามมากๆทีเดียวนะคะ หลังจากกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในองค์พระธาตุสัจจะแล้วนะคะเราจะเดินทางออกไปด้านนอกค่ะไปชมทัศนียภาพนะคะบรรยากาศรอบๆพระธาตุสัจจะวัดลาดปู่ทรงธรรมแห่งนี้นะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามมาเลยค่ะ สำหรับพื้นที่โดยรอบนะคะของวัดลาดปู่ทรงธรรมนั้นต้องบอกว่ากว้างขวางมากๆค่ะด้านบนสุดนะคะก็คือพื้นที่ที่ประดิษฐานพระธาตุสัจจะซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของพี่น้องชาวท่าลี่ค่ะส่วนฝั่งด้านทิศตะวันออกนะคะจะเป็นพื้นที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมสูงเก้าเมตรนะคะซึ่งสวยงามมากๆนะคะก็จะมีบันไดค่ะทางลงนะคะทางด้านหน้านะคะก็ สวยงามค่ะเป็นการลงไปในพื้นที่นะคะข้ามคลองนะคะมีศาลาพักให้พุทธศาสนิกชนได้ชมความสวยงามนะคะซึ่งก็มีคลองน้ำนะคะรอบๆองค์เจ้าแม่กวนอิมสามารถที่จะมองเห็นทัศนียภาพความสวยงามนะคะรอบๆองค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาและด้านหลังนะคะก็จะมีสะพานค่ะเชื่อมต่อนะคะสามารถที่จะเดินทางขึ้นไปยังบริเวณวัดได้อีกเช่นเดียวกันนะคะมีทางขึ้นทางลงนี่สองทางด้วยกันทัศนียภาพรอบๆนี่ต้องบอกว่าสวยงามค่ะยิ่งถ้าเกิดว่ามาในช่วงหน้าฝนหรือว่าปลายฝนต้นหนาวนะคะพื้นที่รอบๆบริเวณนี้เนี่ยน่าจะเขียวขจีสวยงามมากๆนะคะสำหรับพื้นที่นะคะบริเวณ รอบๆนะคะด้านข้างของพระธาตุสัจจะก็จะมีการปลูกต้นลีลาวดีเอาไว้นะคะหรือที่ทางฝั่งลาวเรียกว่าต้นจำปานั่นเองค่ะในฤดูแล้งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นการผลัดใบนะคะจะเบ่งบานกันอีกทีก็คงจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะผลิดอกออกไปให้เราได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนของวัดทางฝั่งทิศตะวันตกนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ เมื่อขึ้นมาด้านบนนะคะสิ่งหนึ่งที่สะดุดตามากๆทีเดียวนะคะแล้วก็ผู้ที่เดินทางมากราบนมัสการพระธาตุสัจจะจะพลาดไม่ได้ที่จะต้องมาตีนั่นก็คือฆ้องใหญ่ค่ะมีชื่อว่าฆ้องใหญ่มหาอำนาจนะคะน่าจะเป็นฆ้องที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น ห้าจุดห้า เมตรนะคะเหตุผลที่ชื่อว่าฆ้องใหญ่มหาอำนาจนั้นก็เชื่อกันนะคะว่า เวลาตีนั้นเสียงจะดังก้องกังวานเหมือนฟ้าร้อง เชื่อกันว่าเป็นผลสะท้อนให้ผู้ตีค่ะ มีบุญวาสนามหาอำนาจนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะก็จะมีโปงนะคะ เป็นเครื่องให้สัญญาณบอกเวลาทำด้วยไม้นะคะ ในภาคอีสานค่ะ จะตีโปงนะคะ บอกเวลาในการสวดมนต์ของพระสงฆ์ในสมัยโบราณค่ะ ถัดจากโปงค่ะก็จะเป็นระฆังขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่ขนาดไหนค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สาม เมตรนะคะ สูง หก เมตรด้วยกัน ขนาดใหญ่มากๆนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็องค์เจ้าแม่กวนอิมจำลองนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านบนด้วยนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ค่ะ ทำบุญนะคะ หรือว่าจะเป็นการเช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะ มีการสตาฟนะคะ ลูกวัวสองหัวนะคะ ในพื้นที่ให้ได้ชมกันด้วย หลังจากพาทุกท่านนะคะ ไปชมสิ่งที่น่าสนใจค่ะ ในพื้นที่บริเวณรอบๆวัดกันแล้วนะคะ เราจะตัดภาพเข้ามาสู่ศาสนพิธีในช่วงบ่ายนะคะ ท่านผู้ราชการจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรุนพงศ์ประธานในพิธี เดินทางมาถึงที่วัดลาดปู่ทรงธรรมนะคะ ก็จะร่วมในพิธีแห่ผ้ารอบองค์พระธาตุ จากนั้นก็จะมีพิธีห่มผ้าพระธาตุในงานประเพณีนมัสการพระธาตุสัจจะนะคะ ซึ่งในขณะที่ท่านมาถึงนะคะ ก็พี่น้องประชาชนค่ะ ทั้งชาวอำเภอท่าลี่ พี่น้องจากฝั่งสปปลาวนะคะ ก็ได้ร่วมเดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับผ้าที่จะใช้แห่รอบองค์พระธาตุนั้นนะคะ พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญค่ะ ก็จะมีการจารึกชื่อนะคะ จะเป็นชื่อตัวเอง ชื่อคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งอาจจะเขียนคำอธิษฐานลงบนผ้าผืนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งผ้าผืนนี้จะใช้แห่รอบองค์พระธาตุสามรอบ จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการห่มผ้าพระธาตุรอบองค์พระธาตุด้วยนะคะ พุทธศาสนิกชนทั้งจากอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะคะ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนจากฝั่งสปปลาว มาร่วมงานในพิธีนี้เป็นจำนวนมากค่ะ เดี๋ยวไปติดตามพิธีกรรมกันเลยนะคะ
วิชาจรณะสัม โน สุขโต โน สารติสัทธา เทวมโน นังพุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะ วา อะระ
สุขโต โลกวิโต
อนุตตโร สา พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังสัมมา ได้ทำพิธีนะครับในการแห่ผ้า กับต้นปีครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับปีนี้เลยนะครับได้นำพี่น้องพุทธศาสนิกชนแห่ผ้า ห่มองค์พระธาตุรอบพระธาตุนะครับ แล้วก็ มีแขกผู้มีเกียรติ นะครับจากทางฝั่งสปปลาวนะโดยท่าน
หลังจากแห่ผ้ารอบองค์พระธาตุครบสามรอบแล้วนะคะก็จะเป็นพิธีห่มผ้าพระธาตุสัจจะค่ะ
เกียรติมณี รองเจ้าเมืองแก่นท้าวได้มาพร้อมคณะได้มาลงด้วย
จากนั้นก็จะ เป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะที่มณฑลพิธี
ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับพระสิริรัตนเมธีด็อกเตอร์
ด้านล่างนะคะเดี๋ยวไป ติดตามชมพิธีเปิดงานกันค่ะ
ครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสิบรูปได้เจริญพุทธมนต์ในโอกาสนี้นะครับ
สำหรับพิธีเปิดงานบุญประเพณีนมัสการพระธาตุสัจจะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในปีนี้นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะคะ พร้อมด้วยท่านศรีคานเกตมณีรองเจ้าเมืองแก่นท้าว สปปลาวนะคะ โดยมีนายพศิน นาชัยโชติ นายอำเภอท่าลี่พร้อมด้วยข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องชาวอำเภอท่าลี่ให้การต้อนรับนะคะ แล้วก็ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่นะคะ โดยหลังจากพิธีเปิดค่ะ ก็มีการรำบวงสรวงโดยน้องๆนะคะ จากโรงเรียนท่าลี่วิทยา แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวท่าลี่ได้ร่วมใจกันค่ะ รำบวงสรวงในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ท้ายที่สุดสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เชิญชวนค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่อยากจะเดินทางมากราบสักการะขอพรพระธาตุสัจจะนะคะ ถ้ามาในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็จะได้ร่วมงานนมัสการพระธาตุสัจจะประจำปีนะคะ ซึ่งทางวัดก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ไว้ต้อนรับพุทธศาสนิกชนให้ได้ร่วมสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าแน่นอนค่ะ